จะเป็น ลูกค้าธกส.นะครับแล้วก็สื่อมวลชนงานของธกส.ครบรอบ การสถาปนา 46 ในการจัดงานครั้งนี้นะครับสักคร่าวๆนะครับในส่วนของเรื่องสืบเนื่องมาจากว่าธกส.ของเรานะครับชื่อรัฐบาลถือหุ้นใหญ่นะครับมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ในสังกัดกระทรวงการคลังนะครับได้ก่อตั้งมาตั้งแต่วันครบรอบถือว่าเป็นวันเกิด นะครับรวมแล้ว 46 ปีในส่วนของ การจัดงานเนี่ยนะครับวันนี้เราก็เลย มีการจัดงานกันขึ้นมานะครับในเนื่องในโอกาสครบรอบ 46 ปีนะครับแล้วทั้งนี้สาขาสระบุรีเรา นะครับถือว่าเป็นลำดับต้นๆที่ธนาคารได้ก่อตั้งเป็น นะลำดับต้นๆเนี่ยรู้สึกจะเป็นลำดับหนึ่งจะเป็นเชียงราย2เพชรบูรณ์กับอีก2สาขาย่อยซึ่งสระบุรีเราเนี่ยณปัจจุบันเรารับผิดชอบสาขาย่อย เสาให้นะครับตั้งอยู่ที่ก่อนถึงสี่แยกอำเภอเสาให้นะครับซึ่ง เราก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะแยกแล้วก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับในส่วนของการดำเนินการในการจัดงานในวันนี้นะครับเราก็ได้ร่วมกับบริษัท โตโยต้าสระบุรีจำกัดนะครับจัดโครงการ นะครับซึ่ง ในส่วนของโครงการนี้นะครับทำให้ เกษตรกรลูกค้าธกส.เนี่ยผ่อนสบายๆนะครับซึ่งโครงการของธกส.เราเนี่ยเราสามารถผ่อนชำระได้ถึง 8,000 งวดนะครับแล้วก็ธกส.กับ โตโยต้าเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยส่วนลดดอกเบี้ยถึง 7% ดอกเบี้ยแล้ว ยังได้บุญด้วยเพราะว่าเงินตรงนี้ซึ่งธกส.เนี่ยเราเปิดโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพราะผลิตภัณฑ์ เงินฝากเรามีหลายตัว
46 ครบรอบ 46 ปีย่างเข้าปีที่ 47 นะครับ เราก่อตั้งขึ้นมานี่ถ้าเป็น ผู้ชายก็เรียกว่าวัยฉกรรจ์ นะพร้อมที่จะทำงานเต็มที่
เชื่อในวันนี้นะครับ
ครับก็วันนี้นะครับเป็นการจัดงาน ครบรอบวันเกิดธนาคารนะครับเป็นปีที่ 46 ซึ่งธนาคารได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2509 นะครับปีนี้เป็นปีที่ 46 ย่างเข้าปีที่ 47 นะครับซึ่งธนาคารก็ได้มีการดำเนินงานครบรอบ 46 ปีโดยสามารถดูแลเกษตรกรลูกค้าได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ให้ทางจังหวัดหรือสาขาในพื้นที่ได้มีการจัดงานในวันครบรอบ ทั่วประเทศนะครับ
ภาษีเราออก
ซึ่งในวันนี้จังหวัดสระบุรีก็ได้จัดงานเช่นเดียวกับจังหวัดอื่น
ท่านจะขับไปเองเรื่องคนที่โชคดีจะขับไปเองหรือให้คนอื่นขับแล้วแต่ท่าน
นะครับโดยในวันนี้ในตอนเช้าเราก็มีการทำบุญตักบาตรอาหารแห้งนะครับแล้วก็ในตอนสายนะครับ
และน้ำมันจะเติมหรือไม่เติมเรื่องของท่าน
เราก็ได้ร่วมกับบริษัทโตโยต้าสระบุรีในการจัดงานโครงการปิกอัพขับสบาย
เรามีหน้าที่แจกรถอย่างเดียวไม่ได้แจกน้ำมันให้กับท่านครับ
นะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับก็จะมีการแสดงของ
และวันนี้ผู้ที่โชคดีนะครับ
นักร้องนะครับ มีการ
เป็นสมาร์ทแคครับ
ตรวจสุขภาพโดยความร่วมมือจากโรงพยาบาลสระบุรี
สมาร์ทแค เรา
นะครับ มี
เปิดได้แน่นอน
มุม ให้ความรู้ด้านกฎหมายกับเกษตรกรที่ให้คำปรึกษา
ลุงวันทองเปิดไม่ได้แต่ขับไง เปิดได้ครับผม
นะครับมีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์การเกษตรจากสหกรณ์
และท่านจะนั่งไปกี่คนก็เรื่องของท่าน
สกต.
นะครับ
สระบุรีนะครับสำหรับ
เรื่องอันนี้ได้ครับผม
ธนาคารนะครับที่ก่อตั้งมา 46 ปีในวันนี้นะครับ
คุณจะขนอะไรก็เรื่องของคุณ
ธนาคารก็ได้ดำเนินงานในเรื่องต่างๆนะครับ
ถือว่ารถนั้นเป็นของคุณแล้วนะครับแต่มีข้อแม้ว่านับ1ถึง
ซึ่งสามารถช่วยเหลือดูแลเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่
3 แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ไม่ขึ้นมานะครับจับเลยครับซาวมาครับ
ทุกแห่งทั่วประเทศ นะครับและอย่างทั่วถึงโดยธนาคารได้แก้ไข กฎหมายของธกส.เป็นจำนวน
ครับผม
3 ครั้ง
อ๋อ
นะครับทำให้สามารถครอบคลุมการให้บริการ
ทิ้งไปนะครับเรารู้กัน
นะครับ ทั้งเกษตรกรประชาชน
อันนี้มันน้อย
องค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์
ผมให้ขอเรียนเชิญนะครับท่านประภาสปาวงนะครับผู้จัดการธกสนะครับขึ้นจับมอบวีโก้นะครับ
ทั้งการเกษตรและ สหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีกองทุนหมู่บ้านนะครับ หรือแม้แต่ส่วนราชการเช่นเทศบาล
เป็นวันสถาปนาธกสนะครับปี
การขนส่งจังหวัดก็สามารถใช้บริการเงินกู้กับธกส.ได้
ที่ 46 นะ ผม
เพื่อเป็นการให้บริการ
1 คันนะครับ
เกษตรกรให้มีความ กินดีอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะตัว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงาน
เกษตรกรเองหรือประชาชนในพื้นที่ก็ตาม
นะครับ หมดสิทธิ์นะครับ
นะครับดังนั้นในวันนี้
ที่ถ่ายรูปยิ่งหมดสิทธิ์หนักเลยครับ
ธนาคารอยากแจ้งให้ทราบว่า
อันนี้เป็นสุภาพ
ธกส.นี้นอกจากการให้สินเชื่อแล้วธนาคารยังดูแลในเรื่องของการ
รู้ได้ไง
ดูแลคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะครับ แม้แต่การออมเงิน
ตรงนี้
นะครับซึ่งเกษตรกรอาจจะห่างเหินในเรื่องนี้ธนาคารก็มีการส่งเสริมให้มีการออมเงินเป็นลักษณะ
ต้องไปแทนออกนะยืนใกล้ๆนะ ครับผม
เงินสงเคราะห์ชีวิตเรียกว่ากองทุนทวีสุข
สำหรับลูกค้าโตโยต้าสาขาสระ
นะครับซึ่งเกษตรกรที่ฝากเงินไว้ก็จะได้รับการดูแลการประกันชีวิตส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
นะครับ สมาชิกธกส เป็นสุภาพบุรุษ
เมื่อเกษียณไปอายุ
นามสกุล
65 ปีก็จะมีเงินไว้ใช้จ่ายเช่นกัน
อ่วน ศรี
นะครับสำหรับโครงการปิกอัพขับสบายในวันนี้นะครับ
คุณประเสริฐอ่วนศรีครับผม
ธนาคารร่วมกับบริษัทโตโยต้าสระบุรีซึ่งโครงการนี้จัดทั่วประเทศนะครับแต่ว่าในพื้นที่เราจัดที่จังหวัดสระบุรีนี้
อยู่ไหมครับ มาครับ ประเสริฐนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
บริษัทโตโยต้าสระบุรี
อ๋อห้ามรับแทนนะครับ
ก็ได้ร่วมในการจัดงานวันนี้ได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของอาหารในเรื่องของนักดนตรีนะครับ
อะไรนะครับ
ซึ่งเกษตรกรที่เข้าโครงการนี้นะครับ จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อน
ประเสริฐนะครับ
ดอกเบี้ยเป็นเวลา
ผู้หญิงเหรอครับ
6 เดือนร้อยละ 7 ซึ่งบริษัทโตโยต้าจะเป็นคนจ่ายให้นะครับส่วนในเรื่องของการคืนภาษีในปีนี้ตามนโยบายรัฐบาลก็จะได้คืนภาษีไม่เกิน 100,000 บาทเช่นกัน
ชื่อประเสริฐหรือเปล่าครับ ฮะ ใครไม่ได้มา ฮะ เอาผมบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นะครับเรื่องของการกู้เงิน
ถ้าเกิดไม่อยู่นะครับหมดสิทธิ์
หลักประกันของเรา
ใช่ไหมครับ
สามารถใช้หลักประกันที่ดินจำนอง
อันนี้เราพูดกันเรื่องจริงใช่ไหมครับถ้าไม่อยู่หมดสิทธิ์คนอื่นรับแทนไม่ได้แม้แต่แฟนก็รับแทนไม่ได้
หรือหากใครไม่มีที่ดินจำนองก็สามารถใช้บุคคลค้ำประกัน ของคน ได้ไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งจะสร้างความสะดวกสบายและก็ความพร้อมเกษตรกรที่สนใจใช้เงินกู้ในการซื้อรถปิกอัพในวันนี้
หมดสิทธิ์นะครับอันนี้นะครับ จะไปครับเป็นเอกฉันท์นะครับอันนี้คือทำอะไรก็ต้องถูกต้องนะครับ
นะครับ นอกจากโครงการปิกอัพขับสบายนะครับธนาคารเรายังให้ การดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมา
และเดี๋ยวจะมีบิงโกนะครับ ครับผม
จะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้ว
กลับไปตบหัวแน่
เราก็มีโครงการพักชำระหนี้นะครับของเกษตรกร
มึงทำไมไม่อยู่อีก
ที่มีหนี้ค้าง นะครับซึ่งมีจำนวน
ไหม
1,400 กว่าราย
วีโก้ก็แจกให้ฟรีมึงรีบจะกลับไปหาเมียน้อยเหรอ
นะครับเป็นเงิน 300 กว่าล้านบาท สำหรับเกษตรกรที่มีหนี้ค้างไม่เกิน 500,000 บาท โดยจะ ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของดอกเบี้ยทั้งหมด ซึ่งรัฐบาลจะเป็นคน
เอาเลยครับนะ
รับภาระตรงนี้นะครับ ส่วนต้นเงินเกษตรกรก็
อันนี้สุภาพบุรุษอีกเหมือนกันนะครับรู้ได้ไง
เมื่อครบ 3 ปีแล้วถึงค่อยชำระหนี้ได้ในช่วง 3 ปีนี้ก็เป็นการฟื้นฟูอาชีพเพื่อให้มีรายได้ในเพียงพอในการชำระหนี้ในปีที่ 4 นะครับสำหรับในปีนี้โครงการพักชำระหนี้รัฐบาลก็ยังมีนโยบายต่อเนื่องถึงเกษตรกรที่มีหนี้ปกติด้วย
เพราะนำหน้าว่านาย แต่ถ้าเกิดนามสกุลไม่ชัดเจนสิ่งนั้นจะหมดไป นะครับสิ่งนั้นจะหมดไปแล้วนะครับ ก็ ฝ่ายประชาสัมพันธ์จังหวัด
โดยเกษตรกรที่มีหนี้ ไม่เกิน 500,000 เป็นหนี้ปกติ
เขาชื่อคุณสมเกียรตินิยธรรมครับผม
ก็สามารถพักชำระหนี้ได้ โดยรัฐบาลช่วยเหลือดอกเบี้ยร้อยละ3นะครับต่อปีสำหรับเกษตรกรที่คิดว่าชำระหนี้ได้
สม
รัฐบาลก็ช่วยเหลือเช่นกันดอกเบี้ยร้อยละ3แต่เกษตรกรก็ชำระหนี้ตามปกติไป
ผู้สื่อข่าวเหรอครับ อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
นะครับเป็นเวลา 3 ปีเช่นกัน ซึ่งมีลูกค้าอยู่ 14,000 กว่ารายเป็นเงิน
ไม่ได้อยู่ที่ อ๋อมาจาก
2,400 กว่าล้านนะครับ
ผมบอกแล้วอยู่ผมให้นะครับ ทุกวันใช้รถอะไรอยู่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมก็ไม่ว่า
แล้วในส่วนของโครงการรับจำนำข้าวล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
ตอนนี้
โครงการรับจำนำข้าวนะครับเราก็ได้ดำเนินการตั้งแต่ปีแล้วนะครับตั้งแต่โครงการนาปีของปีที่แล้วต่อเนื่องถึงนาปังที่ผ่านมาซึ่งสิ้นสุดโครงการไปเมื่อวันที่
ผมอันนี้พูดได้ดูกุญแจนะครับ กุญแจนะครับไม่ต้องเอาวงนะครับ อันนี้เป็นของโตโยต้า
30 กันยายนสำหรับ
และถ้าเกิดได้ไปอีกคันหนึ่งที่จะเอาคันใหม่ออกไปทำงานนี่จะเอาคันใหม่
โครงการใหม่นะครับเป็นโครงการนาปี 2555/56 นี้ก็เป็นโครงการที่รัฐบาลก็ให้ดำเนินการต่อเนื่องมา
เอาคันใหม่
ซึ่งเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม
เขาคิดยังไงขอให้เขาได้อย่างนั้น
ถึงวันที่ 15 กันยายน
และเขาพร้อมที่จะใช้คันใหม่ทำงาน
2556 ซึ่งปีนี้รัฐบาลก็มีแนวทางการดำเนินงานที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเช่น
เดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่า
ในโครงการปีนี้จะ
นะครับโตโยต้ามีความดีใจครับ
ใช้โครงการดำเนินการทั้งปีโดยให้เกษตรกรเนี่ย
จะเป็นสี
สามารถจำนำข้าวได้ปีละ 2 ครั้ง
เทาสีบอลนะครับ
นะครับจะจำนำช่วงไหนก็ได้แต่ไม่เกินปีละ2 ครั้ง
ก็ขอเชิญคุณฤทธิ์นะครับนำนะครับขอเสียงตบมือให้กับผู้โชคดีครับผม
นะครับโดยจำนำทุกเมล็ด นะครับสามารถกู้เงินตาม
ครับผม
ข้าวที่ตัวเองปลูกจริง แล้วก็จะมาจำนำนะครับในเขตพื้นที่สระบุรีส่วนใหญ่ลูกค้าจะปลูกเป็นการปลูกข้าวเจ้านะครับ ซึ่งก็จะจำนำได้ในราคาเกวียนละ 15,000 บาทแต่ความชื้น
ขอให้ขี่ให้สนุกนะครับ
15% นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำสัญญากู้เงิน
งานนะครับ
แล้วก็ได้มีการเริ่มจ่ายที่เกษตรกรไปบ้างแล้ว
เอาคันเก่าทิ้งไปนะครับ
นะครับ ซึ่งคิดว่าในพื้นที่นี้
ครับขอเสียงตบมือให้กับขอบคุณท่านมากนะครับเอา
มีเกษตรกรอยู่ประมาณ 11,000 กว่าราย นะครับ ที่เป็นเกษตรกรที่จะเข้าโครงการจำนำนะครับมีพื้นที่ 200,000 กว่าไร่
ชีวิตไม่น่าเอาท่านพามาเสี่ยงเรา
นะครับ
ดีนะผู้สื่อข่าว
มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะอย่างเช่น
ถ้าเป็นคนอื่นแล้วโดน
ครับ
บางคนโอ้นานแล้วไม่ได้เงินสักทีมีปัญหามาปรึกษาอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ครับครับก็จะมีช่วงเดือนที่แล้วนะครับ เรื่องของโครงการนาปรัง
จะกลับไปทะเลาะกับผัว
พิเศษ ซึ่งอาจจะเป็น
นะเอาแบบนี้ดีกว่าครับต่อไปเป็นปีโก
โครงการต่อเนื่องจากนาปี แล้วก็เมื่อต้นปีเป็นการจำนำนาปรังแต่เมื่อจากเกษตรกรบางที่ที่มีน้ำท่วม
ใครอยากดูกระต่ายกลับ ยกมือครับ อยาก
ก็เร่งปลูกข้าว
ดูกระต่าย
ซึ่งทำให้ต้องเก็บเกี่ยวข้าวก่อน
ที่ทำหน้าที่ไม่อยากดูแต่นั่งหน้าเลยใช่ไหมครับ
30 กันยายน ทำให้ข้าวนาปีที่ปลูกไม่สามารถจำนำของนาปีนี้ได้จึงขอ
ชีวิตไม่คิดอ๋ออยากได้วีโก้อีกคันขับไปหาข่าวอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จำนำเป็นนาปังเรียกว่านาปังรอบพิเศษ
เดี๋ยวใจเย็นครับนะ บิงโกเลยครับบิงโกเราแจกจักรยาน
ซึ่งรัฐบาลก็เปิดโอกาสให้จำนำได้นะครับโดยข้าวที่ส่งเนี่ยเป็นการส่งข้าวก่อน
แต่ นะครับ เรามีกติกาอยู่ว่า
30 กันยายน ซึ่งตอนนี้เราก็ได้จ่ายเงินกู้ไปหมดแล้วแต่
ถ้าเกิดบิงโกรอบแรกนี้
ช่วง
ถ้าบิงโกตรงกัน
ประมาณเดือนสิงหากันยาอาจจะช้านิดนึงเพราะเนื่องจากรัฐบาลต้อง
สองคนจะมีการจับลุ้นบิงโกจับเล็กจับใหญ่
ออกมติครม.
อนุมัติโครงการนี้นะครับเรื่องเกษตรกรมีคนร้องเรียนว่า
ถ้าได้เบอร์ใหญ่จะได้จักรยาน แต่ถ้าได้เบอร์รองคงไม่มีใครเอาบิงโก้แล้วแหละ
ข้าวที่เก็บเกี่ยวนั้น เก็บเกี่ยวก่อนโครงการจำนำนาปี
เราจะมีพัดลมมอบให้
ก็เลยเป็นปัญหาอุปสรรคนิดหน่อยแต่ว่าวันนี้เราได้จ่ายกู้ครบทุกรายแล้ว
และถ้าเกิดรองลงมาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นเก้าอี้มอบให้
นะครับส่วนน้
ยอดเงินประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าที่นั่งอยู่ใครท่านใดที่เล่นบิงโกไม่เป็นยกมือไม่ต้องอายนะครับ
ำยอดเงิน ของ 3,600 ล้านทั้งหมดนะครับนาปัง
ยกมือครับเอาละเดี๋ยวเราจะ
แล้วปีนี้ตั้งไว้ไหมคะว่าจะมากกว่าเดิมไหม
อ๋อครับ
สาธิตให้ดูนะครับ
มีรายละเอียดตรงนี้
สำหรับปีนี้นะครับเป็นนาปีเนี่ยคิดว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะจ่ายเงินกู้ประมาณ 2,000 กว่าล้าน
ครับผม กติกาการบิงโกนะครับมีอยู่นะครับนะฮะ อันนี้นะครับ
นะครับ
คือนะฮะ ใบบิงโก
ใบบิงโกนะครับ
แล้วเกษตรกรคาดว่า
ที่ท่านมีอยู่นะครับ
จะมีอยู่ 5 ช่องด้วยกัน
จะรับจำนวนเพิ่มมากขึ้นไหมคะจากเดิมสมมุติเราปีที่แล้วมัน
จะแบ่งเป็น5 ช่องด้วยกันนะฮะ
3,600 ล้านมีอาจจะตั้งเป้าเกษตรกรหมื่นกว่าล้าน
ดูให้ดีนะครับนะ
นี่นะฮะ
เพื่
แต่ปีนี้เราสามารถรองรับได้เกินจำนวนเดิมไหมคะ
อความชัดเจนเขียนอาจจะไม่ตรงหรอกเพราะมันยังเมาค้างอยู่
คิดว่าพื้นที่ก็คงจะไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วก็จำนวนเกษตรกรก็ใกล้เคียงกับปี
ลักษณะบิงโกถ้าเกิดเป็นแนวนอน
แนวนอนนะครับนะฮะแนวนอนแบบนี้นะครับ5ช่องนะครับนะฮะ
แล้วเนื่องจากว่าพื้นที่นาปังในจังหวัดสระบุรีหรือ
ไม่ว่าท่านจะออกมาจากหมายเลขอะไรขอให้ตรงของท่านนี่ 5 ช่อง
พื้นที่ปลูกข้าว ในรอบนาปีอาจจะสูงกว่านาปังเล็กน้อย เพราะตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้จำนำข้าวในของสวนนาปีเนี่ย
ถ้าเกิดบิงโกก่อนขอให้บอกว่าบิงโก
แนวตั้งนะครับนะฮะ 5 ช่องด้วยกันนะครับนี่คือแนวตั้งนะฮะ
ใกล้เคียงกับปีแล้ว แต่ปีแล้วนาปีของปีแล้ว
แนวตั้งแถวนี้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 หรือแถวนี้ก็ได้
จำนำได้น้อย ได้ประมาณ
ตั้ง
1,500 ล้าน
ให้ตรงไปกับตัวเลขของท่านนะครับ
เนื่องจากเกิดภาวะน้ำท่วมเพราะนั้นในเขตบ้านหมอดอนพุดหนองโดน
อยู่ทั้ง 5 แถว
ครับผม
ก็จะ
แล้วก็แนวตะแคงนะครับ
ข้าวเสียหายก็จะจำนำได้ไม่มาก
หรือว่าทะแยงนะครับ
นะครับทำให้ยอดจำนำของปีแล้วไม่มากเท่าไหร่แต่ในปีนี้กับนาปังจะ
ขอให้อยู่ในกึ่งนี้นะครับหัวจด
ซ้ายซ้ายได้ไงขวาได้หมดฮะ
เยอะ นะครับซึ่งปีนี้คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าล้าน
ได้หมดถือว่าบิง
ครับผม
ยังท่านใดยังไม่เข้าใจอีกครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงเกษตรกรบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของสินเชื่ออยากให้มาพูดคุยกันมา
มีไหมครับ ที่อธิบายยังไม่เข้าใจอีกยกมือครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆธกส.ได้เป็นหนึ่งในแบงก์รัฐแล้วก็
ยังไม่เข้าใจอีกเจ๊ไม่ต้องเล่นแล้วขาผมข้างๆเขาเล่นนะครับ
ในการให้คำปรึกษาเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าบางคนกลัวว่า
ที่เดียวไปเลยจบไปเลยนะครับ
อุ๊ยเราจะโดนฟ้องร้องคดีไหมที่นี่มีทั้งให้คำปรึกษา
ทีมงานก็อยู่คนเดียว
เอาคนจ้างงานนั่งแหลกครับ
พูดคุย
ได้ครับ
จนกว่าจะสิ้นสุดในเรื่องของการฟ้องร้องสุดท้าย
ครับก็ถือโอกาสฝาก
ทุกที่เขียน
เรียนท่านเกษตรกรลูกค้านะครับ
อ่ะโอเคครับผม
ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรลูกค้าที่
อย่าลืมนะครับถ้ามีนะครับ
กู้เงินปกติที่มีหนี้ค้าง
ให้
หรือแม้แต่เป็นสมาชิกกองทุนฟู
กากบาทลงไปนะครับ
นะครับก็
จากนั้นครับบิงโก
หากมีข้อข้องใจหรือสงสัยก็ติดต่อธกส.ได้ทุกอย่าง
นะครับ ลูกแรกนะครับจะเป็นเบอร์อะไร
ในกรณีเกษตรกรทั่วไปก็กู้เงิน
นะครับ สาวไม่ต้องนะครับ
โดยการจะกู้เงินเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็แจ้ง
ลูกพี่ไม่จำเป็นพิธีเสียงผมก็รำคาญพอแล้วครับ
ธนาคารไว้ ส่วนที่มีหนี้ค้าง ก็อยากให้มาปรึกษาธนาคารว่า
ไม่ต้องระวังข้างบนเขาไม่เชิญเหรอครับ
หากเรามีรายได้น้อยเนี่ยเราจะชำระยังไง
อ๋อไม่มีที่นั่งใช่ไหมครับลืม
ซึ่งธนาคารก็มีนโยบายในการผ่อนปลนการชำระหนี้ซึ่งสามารถชำระหนี้ได้ถึง
ไม่มีที่นั่งหรือไม่มีใครคบครับ
20 ปี
ไม่ได้หลังมากกว่า
นะครับสามารถขยายตรงนี้ได้ ส่วนเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุน
เชิญเลยครับ
เลขหมายแรกนะครับในรอบแรกนะครับได้แก่หมายเลข
หากท่านคิดว่าจะให้กองทุนช่วยเหลือ ก็มาติดต่อได้เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลร่วมกับ
29ครับเลขทะเบียนตัวบอกนะครับ
29 ถ้ามีกาลงไปแต่ถ้าไม่มีไม่ต้องเขียนเพิ่มนะครับ
กองทุนฟูในการดูแล นะครับธนาคารไม่ได้เร่งรัดว่าหากเป็นหนี้ค้างจะต้องชำระนะครับซึ่งถ้ากองทุนสามารถ
หมายเลขต่อไปครับ 92ครับ
ดูแลตรงนี้ได้ เราก็จะให้กองทุนดูแล
เมื่อกี้ 29 นี่ 92 นะครับ
ส่วนธกส.อาจจะต้องให้เซ็นเอกสาร
หมายเลขต่อไปครับ 75 ครับ
เพื่อเป็นการแก้ไขในเรื่องของหนี้ขาดอายุความ ซึ่งตัวนี้เกษตรกรบางทีไม่เข้าใจคิดว่าการเซ็นชื่อของ
75 ถ้ามีกากบาทลงไปครับ
หมายเลขต่อไปนะครับ 18 ครับ
เอกสารธนาคารเนี่ยจะทำให้ตัวเองหมดสิทธิ์ในการ
18
รับการช่วยเหลือจากกองทุนฟื้นฟูนะซึ่งไม่ใช่อาจจะเข้าใจผิดตรงนี้ก็ฝากเรียนเกษตรกรให้รับทราบตรงนี้ด้วย
หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข 86ครับ
86